เล็กจะกวดแล้ว
อ๋อว่าง
โอ้ยเอออยู่หัน ได้กินเบียร์ที่เลยเต็ม
โอ้ แม่ว่าเห็นลูกเสือ
เต้นจ้ะ เต้นเยอะ ได้ยินว่ากันดูว่าว่าการใส่ดักใส่หัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
โอ้มาหลาย พันห้าร้อยคนเลย
นี่คือขึ้นเราบอกอยู่ข้างนี้จะคน
สวัสดีค่ะ
แต่พูดถึงว่าปีนของเดี๋ยวว่าตัวเดียว เนาะ หลายตัวยังพูดถึงอยู่แม่นบ่
เฮ็ดเป็นโตเน้นโตนั่น
ตามนัดตามนัดพ่อบางนัด แปดนัดไป
วันที่แปด
เมื่อนั้นได้จะเลขวิ่งล่างไปหนึ่งกับสาม สามกับหก มาเอาตัวจับคู่พ่อบางนัดจับคู่วันนี้
เอฟซีเพิ่นว่าขอสี่ตัวนำพ่อบางมานำในเด้อซั่น
ที่ตัว
ขอสี่ตัว
ที่ได้อยู่ประมาณนั้นล่ะ
ยังสี่ตัว
เฮ็ดให้อย่างละสี่คู่นะ
บ่ถ้านี่น่ะอันเลขสี่ตัวเล่าว่าซั่น
โอ้เลขสี่ตัว
จ้า เพิ่นสิไปจับเอา
เพิ่นสิไปจับเอาเนาะ
เด็กเด่นบ่
เลขเด่นเอา
เลขวิ่งเลข
วิ่งนั่นล่ะ
บ่เคยให้บ่ บ่เคย
เขาเจ้าว่าเด้เขาเจ้าว่าเคยเห็นเขาเจ้าไปจับเอาบ้าน
จับเอาก็ได้ จับเอาก็ได้
จะไปวิ่นเอา
แค่นี้เด้อพี่น้อง บ่ค่อยได้ไล่สดช่วงนี้
ใช่แล้วพ่อบาง ก็มืดตึบ
พูดเอาไปทางแน่นอน
เห็นบ่
อืมได้อยู่จ้ะ ได้ได้อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านที่มารับชมสดๆตอนนี้นะคะบ่ายโมง วันนี้เราอยู่ที่บ้านพ่อบาง ตามนัดตามสัญญานะคะ ปล่อยจับคู่บนล่างนะคะ อย่างละสี่หางมาสั่นเป็นว่า กลับมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์นะคะ เอาให้พ่อบางสวัสดี เอฟ ซี ก่อนทักทาย เอฟ ซี ก่อนค่ะพ่อบาง เดี๋ยวค่อยเขียนเนาะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะ ผู้ติดตามหลายมืออยู่เลยเนาะ
อืม
ก็มือนี่ก็ส่งเป็นตะบ่ได้อีกนี่เป็น
เออ
เกือบตอนนี้กับเพิ่นยังกินข้าวพี่น้องมายังมาซุ่มมาแซวกันอยู่ติจ้า
โทรมา เอา
ช่วงนี้ ยากเด้
วันนี้ช่วงนี้ยากยากยากตลอดรายการเลย
แต่ว่า
แบ่งเวลาเอา
จ้าแต่ว่าพ่อกับยัง
แล้ว
แต่
วันนี้วันนี้วันนี้สิให้สี่หางเนาะ บนกับสี่สี่หางล่างกับสี่สี่หางละ
บนสี่หาง บนสี่ล่างสี่
เด็ดเด็ด ล่างล่างสี่บนสี่ บ่ต้องหลายตัวกันหลายตัวมัน
บ่ต้องหลายตัวดีแล้วพ่อบาง
เนาะ เอาเอาเอาแขนแขนล้วนนะ เออสี่หางนี่ก็บ่หลายดอกเนาะสี่หางนี่เนาะ ตอนนี้ที่
บ่หลายพอดีพอดี
เออตอนนี้ที่เดี๋ยว
งวดนี้พ่อบาง งวดนี้มั่นใจบ่ค่ะงวดนี้
วันนี้มั่นใจอยู่งวดนี้มั่นใจเด้องวดนี้เด้อ
หันมาบอก
งวดนี้มีมัน
เอฟซี นะพ่อบาง
เราต้องเก่ง
เรากำลังเขียนอยู่
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก่ง เอาเว้าให้ความมั่นอกมั่นใจเพิ่นแหน่
งวดนี้คือมีความมั่นใจอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
นะครับเพราะบนกับล่างเรื่องงวดนี้นะ
มาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าก็คือก็คือมั่นใจทั้งสองอะนะทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
เออทั้งบนทั้งล่างหลักมันก็คือ ให้อยู่ตัวมันมากก็คือ บนก็คือล่างก็คือวันออกไป
อืม
มันนี่นานนานรุ่นอยู่นานนี่งวดนี้
งวดนี้ติจ้า
เอ่อเพราะว่าก็ก็ก็บ่หลายตัวหรอกงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็
ก็บ่หลายคือกัน
ก็บ่หลายตัวนี่เนาะงวดที่แล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าพอบางแห่งปล่อยชุดเต็มน้ำซื่อๆมันก็เลยเบิ่งขึ้นหลาย
แมนแมน มันมันคือหลายซื่อๆก็คือไอ้เฮาไปเบิ่งชุดเต็มนำแต่ตัวที่ที่คัดนี่ก็ก็ก็บ่หลาย
จ้ะ
ที่แค่สี่หาง
อ่ามีแค่สี่หาง
เอาคือว่าบ่มีเสียง
นี่ล่ะ ก็เขาตะบนเนาะ งวดที่แล้วเนาะ
โอ้เขาแต่บนก็สุดยอดแล้วล่ะพ่อบาง
เอ้า เขาตะบน งวดนี้คิดว่าสิเขาทั้งบนทั้งล่างเท่าใดบุ เออ
อ่า
อืม
คืออยู่เด้
มันเป็นจังไดฝันอยู่บ่
กับบ่ได้ฝันดอกแต่ว่ามันเมืองแล้วมัน มันเลขมันเป่ามันก็เลขบ่หลายตัวนะ เลขเลขเป่าเนาะงวดที่แล้ว
ส่งท้ายปี
อืม
ส่งท้ายปีเก่า
เอามันมันบ่เข้าล่างงวดที่แล้วก็สร้างหัวมัน ขอให้เข้าบนก็โอเคแล้วเด้เนาะ
แต่ว่างวดนี้มีลุ้นทั้งบนทั้งล่าง
เอางวดนี้ทั้งทั้งบนทั้งล่างเด้อ นารุ่นวันต่อไปอันผู้ที่มี เอฟ ซี มีมี มีโตที่คัดเลือกหรือว่า โตที่เรามาคัดเอากวางเอาอัน
พ่อบางให้เลขวิ่งเลขเด่นลาง
อ่าแม่นครับ
ไปแล้วเนาะจ้ะ
ครับ
ให้ตัวใดบอกนะ
หนึ่งกับสามครับล่างเนาะ
สาม
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว คือคือวิ่ง วิ่งหนึ่งกับสามล่างอย่างเดียว
ค่ะ
เด่นหนึ่งอ่ะล่ะล่องสาม
เด่นหนึ่งรองสาม
ที่ที่ลงไปเนาะ
ค่ะ
แต่บัดนี้สิจับคู่ให้เราเด้อบัดนี้เด้อ จับคู่ให้เราครับพอพอเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตกเก้าแล้วนะ
วิ่งกับตัวเก้าอยู่เป็นบ่
แม่นครับตัวเด่นมัน ตัวเด่นตัวเด่นล่างเนาะ
เอา
อันนี้ เข้ามาเข้ามาเมืองบนก่อนเนาะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ทางเป็น ทางตรงเป็นเขียน
บนนะคะ เตรียมจดไปพร้อมกันเด้อ เอฟ ซี
เดี๋ยวให้พ่อบางเราเก่งก่อน
ครับ
คือว่าบ่มีเสียงมีบ่ค่ะเสียง
ตอนนั้นพ่อพระท่านบอก
เขียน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 ให้เลยเด้อ
จ้า
เราบอกคอยเลยบุ
เดี๋ยวอ่อนไม้เนี่ย
เลยว่าบ่มีเสียง
สอดแผ่นไม้
ได้อยู่
มีบ่มีเสียงบ่
มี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 แล้วล่ะ
เออ ใส่เสียงลายบนผมเนี่ยมันพัน
ของก็เล่าเก็บอ่ะ
มันแนวเลย เสียงเงียบเลย
บนนะคะ
บนครับ
อันนี้บนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
บนอย่างเดียวเนาะนี่เนาะ
เอาวิ่ง
บนอย่างเดียวนี่วิ่งห้ากับแปด เด่นเด่นแปดเลย เด่นแปดรองห้าครับ บน บัดนี้จับคู่เนาะ จับคู่แล้วแล้วก็คือมียูซีหางนี่แหละที่เอาแขนๆนี่แหละ มี มีสี่สองครับ
สี่สอง
สี่สอง แล้วก็สี่หนึ่ง
เอา วิ่งบนแปดกับห้าจับคู่สี่สองสี่หนึ่งมันแมนอยู่บ่มันเป็นเดี๋ยวยังไง
หนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้า
เอาไปไหม
มันก็งงกันเนาะจับคู่แปดกับห้า
หนึ่งห้า
วิ่งแปดกับห้าจับคู่สี่หนึ่งสี่สอง เอาไหมพ่อวาง
เอาไหมเนาะ
เอาไหมจ้ะ
เรื่องไหนมันถือกัน
เอากระดาษแผ่นไม้ค่ะน้องเดียวมัน
ว่าว่าถือแล้วถือแล้วอันนั้นถือแล้ว
ไม่ละ
ถือแล้ว มี เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แปดห้า
แปดห้า
หนึ่งแปดหนึ่งห้า
หนึ่งแปด
เออ
หนึ่งห้า
ครับโอเคครับ
สวย
ที่หางเด้
อันนี้บนบ่จ้า
แมน บนอย่างเดียวเด้อ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
สามโตมีบ่จ้า
เน้นแปด
แต่เก่าพ่อบางเพิ่นบ่ให้สามตัวนะแม่นบ่เหรอจังได
บนอย่างเดียว
บ่ได้เฮ็ด
ว่าซับตัวบ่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 เอาละงวดนี้เนาะ
โอเค
ว่าที่บอกเพิ่นเลยเด้ว่าเอาอันที่ให้สามตัวน้ำงวดนี้ว่าซั่น
บ่
แม่น
เอาให้ตัวสั่นกันว่าสิให้อยู่
มีจักหางจ้าสามโต
มีอยู่บ่
ถ้าสามตัวที่มีที่มีอยู่สองหางแล้ว
จ้า
เออ
ครับ บ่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 หลายตัวเด้
จ้า
จะมีศูนย์ กับสามครับ
หืม
ศูนย์กับสามหลักร้อยเด้อ
เด็ก หลักร้อยบ่
เอาไปจับใส่
หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยให้หลักร้อย
ให้เพิ่นจับเองบ่
ให้เพิ่นจับเองเด้อครับเด้อ
โอเค
ครับที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิ
ง่ายๆบัด
ศูนย์กับสาม
จับเอง นะครับ
เอาวงกลมเน้นๆให้นะคะบานนี้ เน้นๆฟันฟันเน้นๆนะคะสำหรับจับคู่พ่อบาง
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ครับ แล้วก็แปดห้า
แล้วก็แปดห้า
ครับ อันนี้มีสองคู่หนึ่งเด้ ถ้า
จ้ะ
เพราะว่ามันมีอยู่มันมีอยู่สี่คู่
เน้น
เน้นเน้นนี่ลีนี่คือสองคู่
จ้า
จ้าโอเค
อ่ะ
เน้นหนึ่งแปดกับแปดห้าเนาะ
ครับครับหนึ่งหนึ่งแปดกับแปดห้า
โอเคจ้ะ
ครับผมอันนี้คือข้อมูลบนเนาะ
บน
จ้า
บนอย่างเดียว
ครับบนอย่างเดียวเนาะ
เอาต่อไปบ้านนี่
ตัววิ่งได้แล้ว
ค่ะ
ต่อไปชุดล่างค่ะ
ครับต่อไปชุดล่างเนาะมานี่ โอ้มันครับอีดี
หืม
อืมมันใครอีเดียแล้วมัน
เน้นล่างบอก
ล่าง
แล้วมันล่ะ
งวดนี้
<coughs>
มั่นใจ
มั่นใจนะ
ใจ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ ล่างนี้ หนึ่งกับสามนี่ เด่นหนึ่งรองสามอันนี้เรียกวิ่งล่างเนาะ
ค่ะ อันนี้คือเฮาให้วิ่งไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับผมครับครับครับ
มื้อนี้จับคู่
ครับบันนี้จับคู่เด้อบันนี้เด้อจับคู่ล่างกับสี่หางคือกัน
ค่ะ
เอาพึ่งเด้อส่งของ
มี หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ครับ หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สามห้า
สามห้า
สาม สี่
สามสี่
ครับสี่หาง
มีตัวเน้นตัววงกลมให้พระเจ้าพ่อบาง
อ่ะ ครับวงกลุ่มเนาะไปเนาะ
ค่ะ
กลุ่มให้สองหางคือกันแหละ เอาตัวเด่นๆเลยกว่าแต่ว่าตัวร่องเขาก็อย่าไปทีมันเด้อ
อย่าบ่ให้ทิ้งเนาะจ้า
เออ เออตัวร่องก็อยู่น้ำกันนั่นแหละเนาะ
ให้ซื้อเบิดคู่ตัวเตี้ย
นี่ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ
ค่ะ
วันนี้ ตัวเด่นมันคือสามหาครับ
สามห้า
วงกลมสามห้า
คู่สามห้า คู่สามห้าแล้วก็คู่ หนึ่งเก้าครับ
อ๋อแขนแขนได้งวดนี่
โอเคโอเค
แขนอีหลีแขน
อันนี้ข้อมูลลางเนาะ
ค่ะ
ครับ แต่ตัวดับมันบ่ได้เด้อได้แต่ตัวเด่นมันนี่แหละเฮาเล่นตัวเด่นเนาะ
เอาแต่ตัวเด่นกับพ่อ
ตัวดับว่า
พ่อบาง
เอาแต่ตัวลงทุน
เอาตัวลงทุนเลย
ครับผม ครับเอาตัวลงทุนเลย
ตัวลงทุนเลย
ก็คือตัวเด่นเด่นนี่ก็คือเด่นบนกับสองเด่นล่างกับสองนั่นแหละคือตัวเด่นมีมีมีสองคู่ นะครับ แต่ทั้งเบิดทั้งชุดนั่นน่ะก็คือมีสี่หางนั่นละบน
นะให้พ่อบาง
สี่หางล่างสี่หางเนาะ ผู้ที่มีข้อมูลของเจ้าของก็ ก็ไปตัดเอานะครับ ไปเมืองไทยกับข้อมูลที่มันสิคือของเจ้าของบ่มันสิเข้ากันบ่จังซี่
ค่ะ
เอาโชว์บนก่อนพ่อบาง
เรียบเรียงเอานะครับ
พี่น้องเพิ่นรอเบิ่งแล้ว มันสิบนาทีแล้วเด้เพิ่นสิให้
ขาเมืองเนาะ
เอาต่อไป
อันนี้ข้อมูลเอ่
บน
บนบนนะครับ
อ่าพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเด้อ
พ่อบางอย่าเอามือบังเลขจ้ะมือมันปิดเลข อันนี้คือบนอย่างเดียวนะคะ
ครับสิเป็นตัวเน้นบ่หรือว่ามันสิเป็นตัวบ่วงกลมงวดที่แล้ว บ่ถือตัววงกลมซ้ำเด้ อ่า
อันนี้คือบนเนาะ เน้นไปที่หนึ่งแปดแปดห้า
อ่ะแคปหน้าจอเด้อจ้า เอฟ ซี
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เออเฮาเฮา เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นละ
วิ่งบนวิ่งแปดกับห้า
มีรถคือกันละครับ
เด่นไปที่แปด
ครับเด่นไปที่แปดบน
จับคู่มีเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าวงกลมแปดห้ากับหนึ่งแปด
ผู้มักก็แคปหน้าจอไว้เนาะยันลืม
ลักร้อยเอาศูนย์กับสามใส่
ครับ หลักร้อยก็มีให้สองตัวได้เลือกนี่ละหลักร้อย แต่พอหลักร้อยเฮาที่เอาไปใส่ กับคู่เน้น จังสิ
ชุดสามตัวมันบ่พ่อบาง
ครับครับบ่หลายบ่หลายงวดนี้บ่หลายถือว่าบ่หลายตัว
แอนกระดาษจังสิแน่พ่อบาง
เลย
กระดาษให้มัน
แอนเออ
ว่า
แล้ว
อันนี้คือชุดบน
ครับนี่คือจุดบนเนาะ
เห็นชัดป่ะจ้ะ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ
ครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเด้อ
เดี๋ยวชุดล่างเดี๋ยวรอแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี
เอาให้ เอฟ ซี เป็นเลยแคปบนซะก่อน
ค่ะ
โดนแล้วล่ะมั้ง
หืมโดนเลยเนาะ
จ้ะเอาไปล่างเลยบาทนี่
เอาบานี้ที่ไปล่างเนาะบานี้เนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับ
หน้าแรกเด้อพ่อบาง
ใบแรกเลย เปิดไปข้างหน้าเลยจ้ะ อันเล็มนานะ
แม่นค่ะ หน้าแรกเลย
จ้านั่นละอันที่แรกจ้า
นี่อ่าโอเค
ต่อไป
เออ
ชุดล่างอย่างเดียว
อันนี้คือล่าง
ครับ อันนี้คือล่างอย่างเดียวครับ ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสามคือเก้าหันละครับ ตัวเด่นนี่คือที่บ่บ่เปลี่ยนแปลงนะตัวเด่นก็หนึ่งร่องสาม
ครับ
จับคู่กับอยู่ประมาณนี้นะครับ ผู้ว่ามักก็ได้เลือกทางคือว่าล่ะเนาะ
จะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ
ครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
มือนี่หน่อยๆคู่หน่อยๆหางรางวัลนี่เนาะ
เอากันออนไลน์มันก็ว่าคู่เดียวใช่ไหม
ครับผม นี่แหละ เอฟ ซี มาก
คือ
อืม
ให้หลายๆตัวออกคู่เดียว
แยกๆมาทางนี้จักหน่อยนะเอออยืดซ้ำนั่นแหละเออนั่นแหละทางนี้มันอยากเอียงเอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับ นี่คือชุดล้าง
อันนี้ชุดล่างครับสี่คู่สี่หาง วัดใจเลยหมดเนี่ย
ครับวัดใจเลย
ชุดวัดใจ
นี่คือชุดล่าง
มาขวาบานนี่พ่อบางแยกขวาแยกจ้าอ่ะตรงแล้วบาดนี่พี่น้องได้เบิ่งแต่ทางเอียง
เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อแคปมึงแคปแคปไปแต่มึงรอบ
อ่ะพ่อแล้วล่ะพ่อบางทางนั้นพ่อไป
พอแล้ว
สิลงเบอร์โทรให้เรา